มาเลอ้ออันนี้เป็นเท้าในทส่วนสโนสโนหลายปีนี่นะตู้โซนโอ้มาเกลเบิงอ่ะพอดีใจได้ลินสโนสโนหลายปีนี่นะุนถ่วรถดวัดหน้างกคนเดียวได้เอาไปยุกเจะหูให้ซานต้ามาลินซานต้ามาลินสโน พยุมารถคันใดก็ออกไ,ได้ไปบ่ได้พักเวียกมืันนี้นะ่ะหนนทางก็มีแต่สโนเต็มไปเบิดเลยไผ่กับยูเฮนโอ้หนาวเทียงแอวสะนสนหนทางนะบ่มีรถเที่ยวเลยมีแต่รถจอดอยู่ คันนี้ผมบุได้มาส่วนออกรถไถกับบุได้มาส่วนนะมีแต่เท่าในท้องคนดุคนเหี้ยคนมาส่วนออกจากรถคนนี้โอ้ป็นอุโม,มงค์แล้ว,วะนะเนส่วนมาเหตุอุโม,มองค์โอ้อย่าใหสานต้ามาลินเด้ สนอหลายไปนี่หิมะหลายนะนี่น่าจวบเด็เพื่นลินเตกมใเศร้าคอนหนทางนะเอาเอาแคบปล่อยเนี่ยวะปล่อเนี้ยปล่อยอ่าง่าไปเพื่นมันมันเพี้ยงนลุก

้วาคุณผุ้ท่าโอ๊โอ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 